สวัสดีครับผู้ชมช่องเกษตรวัยชรา คลิปนี้ผมจะพามาชมการดูแลรักษากอไผ่บงหวาน เพชรน้ำผึ้งครับ ช่วงเข้าฤดูฝนนะครับ ก็จะต้องทำการ ตัดแต่งแขนงครับ แล้วก็ยอดไผ่เพื่อควบคุมทรงพุ่มไม่ให้สูงนะครับ เพื่อเป็นการดูแลรักษา ในช่วงหน้าฝนให้กอและทรงพุ่มนั้นโล่งครับ พาไปชมครับ
เกษตรวัยชรามาแล้วครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
เมื่อเข้าสู่ฤดูหน้าฝน ไผ่ก็จะเริ่มแตก ยอดและแขนงขึ้นมาใหม่ครับนะ ก็ จะทำให้ แขนงและใบนั้นเยอะขึ้นครับ เราก็จะต้องทำการตัด แขนง ทิ้งฮะ เพื่อที่จะไม่ให้ กอไผ่ที่เราปลูกไว้นั้นรกครับ ก็จะเป็นแขนงลักษณะนี้ครับนะ เมื่อเวลาที่ เข้าสู่ฤดูฝน ก็จะเริ่มแตกขึ้นมาใหม่ในลักษณะนี้ครับก็จะแตกมาตามข้อนะครับสลับกันซ้ายขวานะ ถ้าเกิดเราปล่อยไว้นะครับเขาก็จะแตกเป็นใบ ที่หนานะครับทำให้กอไผ่นั้นหนาและทึบนะครับ แสงแดดและลมก็จะ เข้าไม่ถึงนะฮะ ก็จะทำให้โคนนั้น สะสมนะฮะก็อาจจะเป็นเชื้อโรคและแมลงได้ครับก็จะต้องทำการตัดแต่งทุกปีนะครับ จัดช่วงและระยะเวลาครับผมก็จะจัดช่วงระยะเวลาในการตัดแต่ง หน่อก็จะออกดกมากครับในช่วงหน้าฝน ก็จะต้องเลือกตัด หน่อที่ไม่สวยนะฮะ หน่อที่เล็กๆครับเราจะต้องตัดหน่อที่เล็กๆที่ไม่สวยนั้นทิ้ง แล้วก็ปล่อยไว้เฉพาะหน่อที่อวบใหญ่ เพราะว่าเขาได้น้ำฝนความชุ่มชื้น สูงนะครับเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมาเยอะครับ เราก็จะต้อง ตัดแต่งหน่อที่ไม่สวยออกครับให้เหลือแต่หน่อที่สวยๆ แล้วก็ ตัดแต่ง ยอดครับนะครับยอดของไผ่นั้น จะสูงครับนะ เราก็จะต้องตัดออกครับ ตัดออกให้เหลือประมาณ2 เมตรครับนะครับ ตัดออกถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดออก ช่วงฤดูฝนนี่เขาแตกแขนงและใบเยอะนะครับ ก็จะเป็น ปัญหานะครับ เพราะว่าฝนตกมาเขาจะโค้งงอครับ ลมแรงๆก็จะทำให้ ลำต้นนั้นโยกและเอ็นครับ ก็จะต้องตัดยอดออกครับ เพื่อ ควบคุมทรงพุ่มไม่ให้สูงครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ก็จะตัดออกให้เหลือสักลักษณะนี้ครับ ก็จะเป็นการควบคุมทรงพุ่มให้เตี้ยครับ ก็ จะง่ายและสะดวกในการดูแล ในช่วงหน้าฝนนะครับ ก็ ประมาณ2 เมตรนะครับ ตัดยอดออกให้มีความสูง2 เมตรครับ เพราะว่าหน้าฝนเขาจะแตก ยอดและแขนงออกมาไว ถ้า เราไม่ตัดแต่งนะครับ การดูแลรักษาก็จะยุ่งยากครับ เพราะว่าเวลาฝนตกมา น้ำฝนตกมาเกาะก็จะทำให้หนักครับ ลมแรงก็จะทำให้ เขายอดเขาหนักครับ เขาจะโค้ง ตามแรงลม แล้วก็ฝนที่ตกครับนะเขาก็จะคุมกันหนาอย่างนี้ครับ จะทำให้การดูแลรักษาก็จะยากครับ ใบเขาจะเยอะช่วงหน้าฝน ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ไม่ตัดยอดออก มันก็จะทำให้ โคนรกครับนะครับ การสับหน่อก็จะลำบาก โดยหนึ่งกอนะครับ ผมก็จะตัด ต้นเก่าออกนะครับ ให้เหลือกอหนึ่ง 3 ถึง 4 ต้นครับ เพราะว่าเป็นไผ่ที่สำหรับไว้สับหน่อกิน ผมก็จะไม่เอาต้นไว้เยอะครับ ทุกกอก็จะเป็นอย่างนี้ครับ 3 ถึง 4 ต้นครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยครับ ส่วนกอที่จะเอาไว้ต้นพันธุ์ก็จะแยกไว้ต่างหากครับ กอที่ไว้ต้นพันธุ์ก็จะเอาไว้ลำเยอะครับนะ ลาตัด ออก เพื่อชำเง่าครับ ก็ตัดความสูงเอาไว้2 ข้อครับ เขาก็จะแตกมาที่ตานะครับ ตาซ้ายขวาสลับกันครับ2 ข้อ จากพื้นขึ้นมาครับ นี่คือก็จะตัดไว้ ชำในถุงดำครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ
เมื่อถึงเวลาที่เขาแตกแขนงขึ้นมาใหม่ เราก็สามารถที่จะขุดเหง้าไปชำลงในถุงดำได้ครับ
อุปกรณ์ที่ผมใช้ตัดยอดไผ่ก็จะเป็นมีดลักษณะนี้ครับ ขั้นตอนการตัดยอดก็ไม่ยุ่งยากครับ
ขั้นตอนและวิธีการตัดของผมก็จะใช้วิธีการ โน้มลำต้นลงมา กะความสูงประมาณ 2 เมตรครับ ที่เหลือนั้นก็ตัดเป็นส่วนยอดออก แล้วก็ตัดแขนงที่ยาวๆด้วยครับ ก็จะไม่ได้นำไปทิ้งที่ไหนครับ ก็จะวางไว้ที่ กลางร่องของ ข้างโคนไผ่ครับ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ เขาก็จะ แห้งครับ แล้วก็เน่าก็จะเปื่อยครับ ก็จะกลายเป็นปุ๋ย ไปที่โคนต้นครับ ก็จะ มีประโยชน์จากใบครับ ของเขาก็จะมีประโยชน์ด้วยครับ เมื่อเน่าเมื่อ เปื่อยแล้วนะฮะ ก็จะมีสัตว์และแมลงที่อยู่ในดิน มากินเป็นอาหารครับ ก็จะมีไส้เดือน ด้วงดินนะครับ แล้วก็แมลงชนิดต่างๆ มากิน หลังจากที่จุลินทรีย์ได้ย่อยสลายให้เน่าให้เปื่อยแล้วครับ สัตว์เหล่านี้มากินก็จะช่วย ในการขับถ่ายออกมานะครับ มูลของสัตว์เหล่านี้ก็จะเป็นปุ๋ยไปโดยธรรมชาติครับ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อ ต้นไผ่ครับ ส่วน ต้นที่ตัดนั้น ผมก็จะนำ ไปใช้ประโยชน์ในการ ใช้ทำค้างผักบางส่วนนะครับ เอาไปทำค้างผักปลูก ถั่วฝักยาวปลูก แตงกวาปลูก ถั่วพูได้ครับ ประโยชน์สำหรับลำที่ตัดออกมา ส่วน ลำที่แห้งๆนะฮะบางส่วน ก็ยังสามารถ นำไป ทอนให้เป็นท่อนๆครับ ท่อนละประมาณ1 ศอก พอตากแดดแห้งแล้วก็สามารถที่จะนำไปทำเชื้อเพลิงครับ เอาไว้สำหรับหุงต้ม ทำอาหารหรือต่างๆได้ครับ เป็นเชื้อเพลิงเชื้อฟืนครับ หรืออาจจะ นำบางส่วน ไปเผาเป็นถ่านครับ อบใช้วิธีแบบใหม่ครับ อบในถัง น้ำมัน 200 ลิตรที่เป็น ถังเหล็กนะครับ ก็จะได้ถ่านไม้ไผ่ที่ นำมาเก็บใส่กระสอบไว้ครับนะ ก็สะสมไว้สำหรับ เป็นเชื้อเพลิงสำหรับ หุงต้มอาหารหรือปิ้งย่าง ทำอาหารต่างๆครับ ประโยชน์จะมี มากครับ สำหรับการปลูกไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง ส่วนหน่อนั้น ก็สามารถกินได้ทั้งสด และก็แปรรูป ทำเป็นหน่อไม้ดอง หรือเอามาตากแห้ง เป็นการถนอมอาหารฮะเพื่อเก็บ ไว้กิน นานๆครับ ช่วงแล้งก็สามารถที่จะมีหน่อไม้ดองที่ดองใส่ขวดไว้กินได้ครับ ถ้ามีไหมีโหลก็ใส่โหลไว้ เก็บไว้กินได้นานๆได้เหมือนกันครับ ไผ่บงหวานก็จะเป็นพืชที่ทนแล้งครับ แม้ในหน้าแล้งใช้น้ำน้อยๆเขาก็จะออกหน่อให้กินตลอดครับ ก็จะเหมาะสำหรับพื้นที่ ที่ไม่สะดวกในเรื่องแหล่งน้ำครับ แล้ว ปลูกครั้งเดียวก็สามารถที่จะมีอายุ เก็บเกี่ยวกินผลผลิตไปได้หลายปีครับ การดูแลรักษาก็ไม่ยุ่งยากครับไม่ต้องใช้สารเคมี ที่จะมากระตุ้นให้ออกหน่อครับเขาก็ จะออกหน่อ เองโดยตามธรรมชาติและอายุของเขาครับ แค่มีน้ำหล่อที่โคนต้นให้เพียงพอ ก็จะมีหน่อให้กินตลอดปีครับ เขาก็จะออกเป็นชุดๆครับ รสชาติของหน่อไผ่บงหวานนั้นก็ จะมีรสชาติ ที่ ไม่ขมไม่ขื่นครับ สามารถที่จะกินดิบๆได้เลย ก็จะมีรสชาติ กรอบ ออกหวานๆคล้ายๆกับข้าวโพดแอ้ครับ ก็จะมีรสชาติที่อร่อยครับ สามารถนำไปทำ เมนูทั้งคาวและหวานได้หลากหลายเมนูฮะ สามารถที่จะนำหน่อดิบๆมาสับแบบมะละกอฮะ แล้วก็ตำเป็นส้มตำกินก็กรอบอร่อย รสชาติแซ่บจี๊ดจ๊าดสะใจดีครับ ส่วน ต้มสุก ก็กินได้อร่อยฮะทั้งผัดเผ็ด แล้วก็ ต้มจืดใส่หมูสามชั้นก็อร่อยเหมือนกันครับ หรือจะสับแบบมะละกอแล้วก็ผัดใส่ไข่ใส่กุ้ง ใส่หมูกินอร่อยเหมือนกันครับ หรือจะนำไป ย่างปิ้ง เหมือน มะเขือยาว กินกับน้ำจิ้มหรือจะกินกับน้ำพริกก็อร่อย เข้ากันได้ดีครับ หรือจะนำไปสับให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ผสมกับแป้งทอดกรอบ แล้วก็ปรุงด้วยผงปรุงรส แล้วนำไปทอด กินเป็นอาหารว่างหรือของทานเล่นเป็นกับแกล้มก็จะอร่อยครับ ส่วนเมนูหวานนั้นก็สามารถที่จะนำไปทำไส้ขนมได้เหมือนกันครับ นำไปทำไส้ขนมแบบ ขนมกุ้ยช่ายครับ จะกินได้ทั้งแบบนึ่งหรือจะกินแบบ ทอด ก็อร่อย การขยายพันธุ์ก็ทำได้ด้วยวิธี การ ขุดเหง้า มาชำลงในถุงดำ
เมื่อตัดยอดไผ่เสร็จแล้ว ก็จะได้ เป็นต้นที่มีพุ่มสั้นลักษณะนี้ครับ ความสูงก็ประมาณ 2 เมตรครับ นะโคนกอก็จะโล่งครับ ยอดก็ จะสั้นครับนะ หน้าฝนเขาจะแตกขึ้นมาไวครับ
ท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ที่กดติดตามรับชมคลิปจนจบ กด ไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น แสดงความให้กำลังใจแวะเข้ามาทักทายแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ขอให้ทุกคน โชคดีร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนมีเงินใช้ตลอด สวัสดีครับ